นี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตัวตึงนะครับ นี่ผมเพิ่งเล่นไปสองอัน ซึ่งเมื่อกี้ผมคิดว่าผมผ่านนะครับ แต่ซึ่งผมลืมนะ ก็ แหลกครับ แหลก ความแหลกเป็นที่หนึ่งเลย
ไม้ก่อน
แค่นี้ครับ ฝีมือแค่นี้ ผมฝีมือแค่นี้น่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าคนดูหรอก ก็ผมไม่ค่อย เอาจริงนะ ผมคิดว่าผมไม่เก่ง ขนาดคนทั้งแคนผมยังสู้ไม่ได้เลย คนในแคนอะ คนในแคนผม แค่บางคนอะผมยังสู้ไม่ได้เลยคนในแคน ผมเอาง่ายๆนะ ผมสู้ไม่ได้สักคนเลย คนในแคนอะ ผมสู้ไม่ได้สักคนเลย ถ้าความเป็นจริงคือผมกากในแคนนะ แต่ว่าผมแบบกากมากนะ ก็เลยไม่ค่อยได้หนึ่งนาน ไม่ค่อยได้หนึ่งแบบนี้ ตอนนี้จริงนะครับ จะไม่ดราม่ากันนะครับ ไม่ใช่ดราม่าหรอก ไม่ใช่ครับ ทุกคนจะไม่คอมเมนต์ ผมไม่เคยเห็นคอมเมนต์เลย
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
ผมต้องเอาอันนี้ออก โอเค แค่นี้ผมก็จะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ อันนี้จะไม่ค่อยพูดนะ จะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่นะ เพราะเดี๋ยวทำลายสมาธินะครับ
เอ้ยอย่าลุมดิ บอกอยู่ว่าอย่าลุม อย่าลุมดิบ้านมันล็อกบอกแล้ว ไปไปอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ทำไงจ๊ะ
เล่นเกมอยู่
แม่โทรมามั่งเปล่าฮะ
แม่โทรมาแล้วบอกว่ากินข้าวยังแล้วก็บอกกินข้าวแล้ว
ไม่เอาอีกเปล่าวันนี้
หมดแล้ว
กินเอาอีกเปล่าย่าสั่งเอาอีกไหม
ไม่เอา
เนาะทำไมน้องไม่เปิดไอ้นี่อะ
อ๋อ
เออ
ร้อนจะตาย
เออแล้วก็ต้องเปิดแล้วแล้วก็ลงเข้าไอ้นี่
ไม่เมื่อกี้เพิ่งเปิดแอร์ไง เมื่อกี้เพิ่งเปิดแอร์เสร็จนี่
ฮะ
เมื่อกี้เพิ่งปิดแอร์
เออเย็นนี่ไงเปิดตรงนั้นนะ ถ้าเปิดนี่แบบแอร์นี่ เย็นเย็นเล่นนั่งนั่งนั่งเล่นเล่นเปิด ไปหมดแบบนี้ตาย
โอเค
ให้หน่อยเอาให้หน่อย ไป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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็ จากประสบการณ์นะ ผมจะ แอคจุดท่าหนึ่งนะ ก็จะ reload กระสุน ปั๊มเลือด แล้วก็ลุยเลย อุ้ย
โอ้ไอ้กัส เป็นไง เอาไปก่อนบ้าง อะไรนะ ให้เราคุยกับไอ้กัส
ผมเปิดไมค์นะครับ
ไอ้เพื่อนอย่าเข้าดิอย่าเข้าดิเป้าเรามาล็อกเองเอาเนี่ย ขอร้องอย่านิสัยมาโอโซนได้ปะ ไอ้กัสของลงมาบ้างดิ กัสแปลกๆนะไม่เปิดไมค์อะ กัสเปิดไมค์ดิ ไอ้กัสอ่ะ
ว่า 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 ไม่มีสมาธิขึ้น
อย่า อย่าว่าไม่ว่าพี่ อะไรวะ
ทุกคนเนี่ย ให้โอเชียนเข้าก่อน
ทำไม่ได้นะ
โอเชียนเข้าก่อนนี่ เอาชนะ ขอให้ชนะโอเชียน
เอ๊ะพี่เตี้ยนโอ้โห
ถ้าสมมติมันแบบมันไม่พูดอะหรือว่าอะไรนะมันทำให้เรามีสมาธิขึ้นไง
เฮ้ยไม่ได้ เออ
โอเชียนอาจจะชนะก็ได้นะ
ใครบอกบอกว่าให้ไม่เปิดเลย ไอ้แกไม่ต้องให้บอก
โอ้ย นะ
ใช่
แป๊บนึงเดี๋ยวปิดไมค์เดี๋ยวปิดไมค์แป๊บเดี๋ยวปิดไมค์ทำให้มีแบบสมาธิเพิ่มขึ้น100
ไม่เกี่ยว
ล้านเปอร์
ได้ไปเถอะ ไปก่อนแล้ว โอโซนบอกว่าโอโซนมันเวล 10แล้วนะ
เมื่อกี้ผมก็ปรับ skill นะปรับ skill ให้มันไม่มี skill เพราะผมจะได้ไม่ค่อย กด มากขนาดนั้น ก็แต่ผมจะอยู่เงียบๆเลย เพราะจะไม่ค่อยเปิดไมค์ คลิปแรกนะที่ผมบอกไปแล้ว ถ่ายคลิป เป็นปี เอาจนกว่าผมจะ stream ได้ครับ ผมก็จะถ่ายคลิปบอลด้วยนะ แหละ บางครั้งอะ บางครั้งผมก็จะถ่ายคลิปบอล แต่นานๆทีมันจะถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแบบฝนตกนะ ฝนตกแล้วเดี๋ยวผมกลัวแบบโทรศัพท์ผมมันไม่ได้กันน้ำนะ
ไอ้กัสไอ้กัส
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงขอไป ว่า
ไอ้ดิ
ว่า
มาตัวตัวเรามา
ตัวตัวอะไร ตัว
มาหนึ่งถึงกัน
เองตัวเองตัวตั้งใหญ่เราจะต่อยกับได้ไง
ไอ้กัสสรุปไอ้นั่นจะเอายังไง
เอฮะ
ไอ้ที่แข่งอะ
แข่งเหรอ ได้ได้
5,000เพชรอะ
อย่าเองขอเรามาดิเองขอเรามามันจะเป็นชื่อขึ้นอยู่
ไอ้กัสมาหนึ่งหนึ่งกับเรามาเดี๋ยวให้โอโซนกับโอเชียนมาคนดู
ได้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 แต่แป๊บนึงแป๊บนึงรอให้อันนั้นก่อน
เออรอเออเสร็จเมื่อไหร่บอกนะ ว่า
เราไม่ดูได้บ้างเราจะไปดันเลเวล
เออ ได้ได้ได้
เราขอไปแล้วอ่ะ
ขอไปแล้วเหรอ
เออ
เออโอเค โอเค โอเค
เราไปก่อนนะ
เราให้เข้า
ไปได้เราบอกก่อน
เราให้เข้าแล้ว เราให้เข้าแล้ว
มากันมาหนึ่งกับเรามา
แล้ว โอโซนนะโอโซน
เฮ้ย
โอโซน โอโซนนะเองโอโซนนะ
มันบอกว่ามันจะไปดันเวล
อ๋อ
ไอ้ก็ตอบแล้วใช่ปะ
โอเค โอเค เองสร้างเลย เองสร้างเลย มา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  สองเกม คิดว่าผมจะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้ แต่ก่อนแพ้ ตอนนี้จะชนะไหม ไปดู เหมือนเดิมไม่พูดเพราะเดี๋ยวเสียสมาธิ โฟกโฟกโฟกเริ่มยังโฟกเริ่มยัง เริ่มยัง เริ่มยัง
ไปแล้วไปตายตาย
ปิดไมค์แป๊บปิดไมค์แป๊บโอเคปิดไมค์ที่เรียบร้อยก็จะมีเวลาพูดเยอะมากขึ้นไปเวลาผมจะออกวงเนี่ย ออกนอกวงตรงนี้ไปดูก่อนว่าคนอยู่ตรงไหน อือหือแตกไม่เป็นไรไม่เกี่ยวเอ้าแหลกครับแหลก มาดิมา โอ้ย กดวิ่งไม่ติด กดวิ่งไม่ติดเฉยเกม แล้วดูเกมครับ เกมมันล้อเล่นผมอยู่ จะตามไม่ทันนะ พยายามจะชนะ ให้ผมปรับ ให้ก่อนตั้งค่า อื้อหือ ไม่เป็นไร อื้อหือ เอาจริงละ โอ้ผมแห้ง มันดีคุณภาพ นะฮะ มันขึ้นจากข้างๆ ถึงตอนนี้ผมแพ้จะ อือหือ ไม่เป็นไรครับ ก็ อ้าว มันไม่จบเหรอ น่าจะ 10 นาที จะ 8 นาทีนะ เฮ้ย กดวิ่งไม่ติดครับ เกมดีคุณภาพดีครับ กดวิ่งไม่ติด โอ้โห เกมดีคุณภาพดี ผมฆ่าศูนย์ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ